เอาขีนมันกันนะเอาไปขีนกันนะ
เอ้าถือกี่ตัวนั่น
อุ้ยตัวที่ไปจะสั่ง
<laughs> อีสกหน่อย
อุ้ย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 นี่หยังก็ต้องไงโซ่บ่แม่นปลาจีนกัน
อุ้ยอิหยังล่ะ <laughs> เอา
ปลาจีนสองโอ ตัวที่ต้องกินหลายอย่าง
ยกเองตื่นเองนะพี่น้อง ตื่น คิดแต่ว่ามีสิมีปลาตัวใหญ่มาถือกเด้ บ่กล้าตัวน้อยจักเม็ดเนาะ
คิดว่าจะตัวใหญ่ตัวนี้ บ่กล้าเอาน้อยดิ
ว้ายนี่ใหญ่แท้นี่เนี่ยเต้าอีหยังบ่ว้ายใหญ่คัก
เด้เขาได้ปลาไหนใหญ่
ของเจ้าแต่ละเม็ดใหญ่
ไหนใหญ่
ปลาในปลาในซื่อๆบ่ปลาจระเม็ด
แม่อันนี้ของไอ้ผู้ดาวบ่แม่ขาดน่ะ
โหแท้ๆว่าขาดซ้ำ
ของใหญ่พี่น้องของใหญ่ของใหญ่ขาดวะโอ้ยโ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 ย
โอ้ยยังอยู่เก่าโอ้ยปลากระหูน้อย
โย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  อ๋อปลากระโหนะครับพี่น้อง
เคาะหัวมันเคาะหัวมัน
โอ้ยเอาไม่ลอง
โอ้ยเดี๋ยวกันเอาได้โอ้โหน้อย
โอ้ยออกซ้ำ เรียบร้อยซ้ำพี่น้อง อ้าวเหลือหนึ่งโย สวดสวดด้วย
มันจะเสียเราโอ้นี่เต็ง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 มันก็น่า เซ็ตตัวมึง
โอ้ยเต่งอีหลีอ่ะปลาหยังระดับบัดนี้
บ่มึง
บึมบัมบึมบัมแล้ว
น้อง
รวยรวยแล้วพี่น้อง หางรวยรวยแล้ว โอ้ยขวกพี่ขวกพี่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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขวกดิ
เออ
อยู่บ่
โอ้คือส่งเม็ดไงแท้ ญี่ปุ่นแล้ว ญี่ปุ่นแล้วญี่ปุ่นแล้วขากู
อะไรอย่างล่ะ กูมี
ขวกมันนึง
ปาดเม็ดไงเม็ดไง
เม็ดดีบ่
เม็ดไง เม็ดไงปาด
เม็ดดีแล้วพี่น้อง ตาสวดและตาเหลือกแล้ว
บ่แม่นอยู่ข้างในบ่ข้างนอกเออ อยู่ในสะดุ้งข้างนี้
ตาเหลือกแล้วพี่น้องโอ้ เอา
โอ้ยมันบ่เข้า
เรียบร้อยนะครับปลาจระเม็ดตัวที่สอง
เฮ้ย
จักโล4 โลได้บ่
ที่หาโลนี่ล่ะ ประมาณนี้คนเด้
นี่ครับ
งามอยู่เด้
นะโอ้โห
จบจังเลย
เขาสวดสวดแท้
ปลาเอื่นไปใช้ปลาเอื่นน่ะ
เขียวนาโน่บ่
โมเมนเขียวไรเฟินเด้อ
เขียวนาโนเขียวนาโน
บ่แม่นซื้อเป็นโลได้บ่แม่นออเดอร์ซื้อเด้
ปัว นี่
แล้วหัวปลาจีนเอาจีบเอามาให้แม่ต้มเด้อ ยาวถิ่มเด้อหัวปฏิมาให้แม่ต้มเด้อเป็นออเดอร์
น้ำขายผัดบ่ซื้อเตี้ย
<laughs>
น้ำหัวป่าแม่ขอเนี่ย
หัวปลา เป็นกระป๋องให้แม่เด้ออย่าถิ่มเด้อ
แอบได้หันมายิ้ม
จะได้ยังวะ
คือตามมาเลี้ยงเนาะ
พวก
มันไข่อยู่ที่นี่แต่ว่ามันหักไข่หน่อย
ก็ยังสั้นหละไม่ได้หอดย่ามมันเนาะ
ได้ลูกค้าคนสอง
โอ้ยเขาแล้วเขาแล้วตัวน้อยเขาแล้วเขาแล้วตัวนึงแล่นลูกเข้าไปข้างๆ
ออกแล้ว
ได้ปะ
ออกแล้ว
ไม่ทัน
ตอนนี้เป็นญี่ปุ่นนะเนี่ย เรียนรัว
<laughs> แสดงว่าบ่ทัน
ญี่ปุ่นแบบไหนจังให้สังข้าง
เขามาผู้ใดได้ปัจจัยเม็ดเข้าไป ผู้ใดคนได้ปัจจัยเม็ดเข้าไปตัว
สันตัว
คุบอ่ะ
โอ้ตัว ตัวตัว
ป้าจะเขา แค่หามันก็มี แม่บาท แต่อันเดียวโก้มุ้ยโก้
บ่เข่าฮอดพี่
โอ้ยคุณโอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวนี้คุณน่ะออกไปคุณน่ะ
โอ้โห โอ้โอ้โอ้เอายก ยกนี่วะโอ้ยอย่ามาบ่มีจักโตเด้อโอ้เออสวยงามมากพี่น้องว้าว โอ้อยู่บนยังหลาย
ว่าตัวนั้นตัวนี้
หาตักได้บ่ ดอกนี้ได้ประมาณ10 กิโลพี่น้อง
เอาปลาจีนหนึ่งตัว
1 2 3 7 8ตัว
แล้วก็เขา
เอาใจเย็นๆใจเย็นๆ
ปลาคู่นั่นไงดี
ยิงได้บาทนะ
หญิงโมโหแล้วว่าถือกว่าสั้นเด้
ตัวมันออกของก็การแล้วมันเลี้ยงกระตุ้น
เข้าแล้วเข้าแล้วอ้ว อ้ว ลงอีกจักศอกหนึ่งพุ่นแหละน้ำ
ปานมันจัดน้อยข้าเปียกขึ้น
โอ้เตือนไปนี่ไอ้หัว ข้าวหัวมันสุกแล้ว
หันสี่เส้น ขาดจะปองห้าวอย่าง
ทายาทอสูรบ่ อ้าว เงียบ
แชร์ไฟแชร์ไฟ